ทำเอาแฟนๆน้ำตาซึมไปตามๆกันกับโมเมนต์ของพี่สาวน้องสาวสุดที่รัก หลังจากที่สาวแตงโม นิดา ได้เผยคลิปที่ตนเองนำของขวัญวันเกิดไปเซอร์ไพรส์พี่เอ ศุภชัย แต่กลับเจออีกฝ่ายเซอร์ไพรส์กลับประกาศยกหนี้ 4 แสนให้ทำเอาสาวแตงโมน้ำตาแตกสวมกอดพี่เอจนทำให้พี่เอนั้นน้ำตาท่วมไปตามๆกัน โดยสาวโมได้เผยคลิปลงใน IG พร้อมโพสต์แคปชั่นว่า Happy Birthday นะครับพี่เอ 20 ปีผ่านไปตั้งแต่เด็กจนถึงวันนี้ รักเราไม่เก่าเลย ขอบคุณพี่เอที่รักหนูกับพ่อมากขนาดนี้ ของขวัญปีนี้หนูโชคดีที่สุดเลย ร้องไห้ใส่กันสุดฤทธิ์รักษาสุขภาพนะคะพี่เอ พระเจ้าอวยพระพร มีความสุข มีมิตรแท้ที่ดีแบบนี้ตลอดไปนะคะ รักมากมายค่ะ From แตงโม #เซอร์ไพรส์เจอเซอร์ไพรส์กว่า #เงินน่ะให้กันง่าย ใจอยากให้กันยาก
โอนี่แหละจะอยู่กับเลโอนี่แหละ
นั่นจริงอ่ะ น้องโมขอบคุณนะลูกขอบคุณนะ
พี่เอให้หนูเยอะหนูให้แค่นี้เอง
ไม่เป็นไรไอ้นั้นให้เอา
ดีใจไหมดีใจไหม
ถ้างั้นเอากลับ
ไปเลยเอาลูกเอาไอ้นั้นก็เอาไปเลยได้เลยลูกไม่ต้องเอาคืนจริงๆลูก
ไม่
นะน้องโมเอาไปเลยไม่ต้องเอาแล้วลูกนะนะ
เดี๋ยวไปดู แป๊บนึงนะเดี๋ยวดูบัตรเขามาแสดงความยินดี
นะ กี่แสนเดี๋ยวแม่ให้ลูกให้หมดเลย
ได้
นะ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 ไม่ปั่นไหมแม่หนึ่งกล่องแลกกับเงินหลายแสนที่แม่ให้ลูกโอเค
อะไรนะ
จบนะลูกนะ จริงน้องลูกไม่เอาแล้วลูก นะ ขอบคุณนะลูก นะดูแลกันเราดูแลกัน นะแค่นี้เองลูกนะนะนะโอเคนะพี่เอให้มันหมดเลยที่มันขอพี่เอไปพี่เอให้มันหมดเลยนะลูกไม่เอาแล้วให้ลูก
ไม่คิดมาก
นะนะแล้วก็เดี๋ยวสู้กันต่อ <laughs> นะนะนะปลื้มปริ่มเลยเนี่ยนะลูกนะโอเค